ถ้าสมมติว่าเราค่ะต้องการที่จะลดปัญหาช่องปากของลูก ลดคราบพลักลดคราบหินปูนนะคะเนาะแล้วก็อยากทำให้ฟันลูกสะอาดอย่างที่สุดนะคะจะต้องแปรงฟันให้ลูกนะคะตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกลูกขึ้น ด้วยยาสีฟันนะคะที่มีฟลูออไรด์นะคะ 1,000 ppm นะคะให้กับลูกตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกลูกขึ้นได้เลย ถ้าเรานะคะใช้ปริมาณยาสีฟันที่เหมาะสมนะคะต่อให้ลูกกลืนยาสีฟันลงไป ก็ไม่ได้ก่อให้เกิดอันตรายอะไรใด ๆ กับลูกนะคะแปรงฟันให้น้องอย่างน้อย หลังจากตื่นนอนตอนเช้า แล้วก็อีกครั้งหนึ่งคือตอนก่อนนอนเนาะแล้วก็ควบคู่กับการใช้ไหมขัดฟันนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือจะต้องจำกัดในเรื่องของอาหารที่มีพวกแป้งน้ำตาลด้วยเนาะถ้าสมมติว่ากินนะคะก็อาจจะต้องมีการแปรงฟันให้สะอาดอีกทีหนึ่งแล้วก็เน้นย้ำอีกครั้งคือจะต้องพาลูกนะคะไปหาคุณหมอฟันเด็กตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกลูกขึ้นเพื่ออะไรเพื่อให้คุณหมอฟันเด็กนะคะเนาะให้คำแนะนำที่เหมาะสมสำหรับในเรื่องของการดูแลฟันน้อง และเพื่อให้คุณหมอฟันเด็กนะคะช่วยประเมินดูว่าน้องค่ะมีความเสี่ยงต่อการที่จะเกิดปัญหาฟันแล้วก็เหงือกต่างๆ หรือเปล่านะคะถ้าสมมุติว่าไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรมากมายก็อาจจะต้องแบบพาน้องค่ะไปตรวจทุก 6 เดือน ถ้าไม่ได้มีความเสี่ยงมาก แต่ถ้าสมมุติว่ามีความเสี่ยงมากอาจจะต้องไปถี่นะคะเนาะทุกๆ 3 เดือนก็ได้นะคะดังนั้นคือการที่พาลูกค่ะไปหาคุณหมอฟันเด็กนะคะก็จะทำให้น้องค่ะมีความคุ้นชินคุ้นเคยกับหัตถการต่างๆนะคะที่คุณหมอฟันเด็กจะใช้กับน้อง ก็จะลดความกลัวต่างๆ คุณหมอฟันเด็กเขาก็จะมีกลยุทธ์ต่างๆนะคะที่จะหลอกล่อทำให้น้องค่ะสามารถที่จะทำหัตถการได้นะคะแล้วก็ยอมทำแต่โดยดีโดยที่แบบน้องค่ะไม่กลัวหรือกลัวน้อยที่สุดนั่นเองนะคะโอเคไหมนะคะ